Only at HomePro เพื่อเพิ่มความโดดเด่นและไลฟ์สไตล์กับห้องของเรา ต้องนี่เลยค่ะ ตู้วางทีวีจากแบรนด์ FURDINI ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเฟอร์นิเจอร์ค่ะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับห้องนอนหรือห้องนั่งเล่นค่ะ ด้วยการออกแบบดีไซน์ที่ดูสวยงามนะคะ ดูทันสมัยดูโมเดิร์นนะคะ และตัวโครงสร้างของเขาค่ะทำจากไม้ MDF นะคะ เคลือบปิดผิวด้วยเวอร์เนียร์นะคะ ให้ผิวสัมผัสที่เป็นธรรมชาติและสวยงามค่ะ ในส่วนของโครงสร้างนะคะขาก็ทำมาจากไม้จริง เพิ่มความแข็งแรงให้กับตู้ได้เป็นอย่างดี มีลิ้นชัก 1 ช่องนะคะ แล้วก็มีตู้บานเปิด 2 ช่องค่ะ เอาไว้สำหรับใส่เก็บของนะคะ ด้วยการดีไซน์โดดเด่นทันสมัย ไม่ว่าจะวางมุมไหนของห้องก็ดูดีไปหมดค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่าตัวนี้สวยจริงๆค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจอยากสั่งซื้อตู้วางทีวี FURDINI BRAVE นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ HomePro แอปพลิเคชัน HomePro หรือ Store HomePro ได้เลยค่ะ หาซื้อได้แล้วที่ HomePro เรื่องบ้าน HomePro คือคำตอบ